แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตคนละครึ่งเฟสสี่นะคะ ลุ้นสัปดาห์หน้าครม.เคาะเป็นของขวัญปีใหม่ และสำหรับคนละครึ่งเฟสสามนะคะ วันนี้ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ใครที่ยังใช้ไม่หมด ท่านจะต้องรีบทยอยใช้ให้หมด ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ คืบหน้าคนละครึ่งเฟสสี่นะคะ ลุ้นสัปดาห์หน้าเข้าครม.พิจารณาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ขอเป็นของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ติดคนละครึ่งเฟสสี่นะคะ ภายหลังคนละครึ่งเฟสสาม กระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม จำนวน ยี่สิบแปด ล้านราย มีผู้ใช้สิทธิ์สะสมจำนวน ยี่สิบหกจุดสาม ล้านราย หลังจากผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปด ล้านรายนะคะ มียอดการใช้จ่ายสะสมอยู่ที่ สองแสนสี่พันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายสะสม หนึ่งแสนสามพันเก้าร้อยหนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท และรัฐร่วมจ่ายสะสม หนึ่งแสนสี่ร้อยยี่สิบสามจุดเก้า ล้านบาทนะคะ สำหรับคนละครึ่งเฟสสี่ กระทรวงการคลังจะมีการขยายโครงการคนละครึ่ง โดยอยู่ระหว่างการพิจารณาเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับประชาชน คาดว่าจะมีการเสนอให้คณะรัฐมนตรี หรือครม.พิจารณาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ โดยมาตรการหลักๆจะช่วยการบริโภคไม่ให้สะดุด และการกระตุ้นการบริโภคในกลุ่มผู้มีกำลังซื้อ เน้นการลดหย่อนภาษี ซึ่งจะนำมาแทนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ที่มีประชาชนผู้ใช้สิทธิ์สะสมจำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ราย จากผู้ได้รับสิทธิ์จำนวนกว่า สี่จุดเก้า แสนราย โดยมียอดใช้จ่ายสะสมส่วนประชาชนรวม สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทนะคะ มีมูลค่าการใช้จ่ายสะสมที่นำมาคำนวณสิทธิ์ e-voucher สามพันหกสิบสี่ ล้านบาท และคิดเป็นมูลค่าสะสม e-voucher ทั้งสิ้นกว่า สามร้อยห้าสิบสามจุดแปด ล้านบาท และมูลค่าการใช้จ่ายสะสมส่วน e-voucher สองร้อยแปดสิบหกจุดหก ล้านบาท โดยโครงการคนละครึ่งเฟสสาม รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดสูงสุด สี่พันห้าร้อย บาท สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ รัฐบาลสนับสนุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นสิทธิ์คนละครึ่ง รับสิทธิ์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน หรือสูงสุดไม่เกิน สี่พันห้าร้อย บาทตลอดระยะเวลาโครงการนะคะ ชำระเงินผ่านแอปเป๋าตังกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ สามารถสั่งอาหารและเครื่องดื่มเท่านั้น ผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่ ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ประชาชนสามารถใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ได้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ อัปเดตคนละครึ่งเฟสสี่ ลุ้นสัปดาห์หน้าเข้าครม.พิจารณาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เคาะเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ